สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายความวิชาชีพโดยผมรณชัย เนตรอัมพรนะครับ วันนี้ผมจะมาทดลองนะครับ ถือว่าเป็นการทดลองใช้ระบบ Cios นะครับ ในการยื่นคำร้องเข้าไปในคดีอาญานะครับ โดยระบบ Cios อนุญาตให้ยื่นคำร้องในคดีอาญาได้ ผมก็จะลองยื่นคำร้องขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ครั้งที่ 3 เข้าไปในคดีอาญาของศาลอาญานะครับ ไปชมกันครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ ลองดูนะครับเริ่มต้นเมื่อเราเข้าสู่ระบบหน้าจอของ Cios นะครับ โดยการล็อกอินผ่านระบบ Thai ID นะครับ ก็จะมาเห็นหน้าจอแรกนะครับ เป็นหน้าหลักตรงนี้นะครับ หน้าหลักของ Cios นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย ครั้งนี้ผมจะยื่นคำร้องขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ครั้งที่ 3 ของคดีอาญาที่ศาลอาญานะครับ ผมก็จะลองเลือกที่ยื่นคำร้องคดีอาญาตรงนี้นะครับ ครับ เมื่อคลิกลงไปนะครับ ก็จะปรากฏหน้าจอรายละเอียดคำร้องคดีอาญา ซึ่งยังไม่เคยยื่นนะครับ อันนี้เนี่ยหลังจากที่ระบบ Cios พัฒนาใหม่ล่าสุด ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมานะครับ ผมก็เพิ่งจะใช้ระบบ Cios ในการยื่นคำร้องคดีอาญาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะทดลองทำดูนะครับ จากหน้าจอหลักนะครับ ก็จะมีแท็บยื่นคำร้องคดีอาญาเป็น e-form ตรงนี้นะครับ ก็ลองคลิกดูนะครับ ครับ เมื่อเลือกยื่นคำร้องคดีอาญานะครับ ก็จะมาสู่หน้าจอของยื่นคำร้องนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อปรากฏรายละเอียดขึ้นมาก็จะมีรายละเอียดของข้อมูลคดีนะครับ แล้วก็ข้อมูลของผู้ยื่นคำร้องนะครับ แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันของผู้ยื่นคำร้องด้วยนะครับ ครับผมก็จะลองกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลคดีดูก่อนนะครับ ก็จะใส่หมายเลขคดีดำนะครับซึ่งคดีหมายเลขคดีดำนี้ก็คือเป็นคดีที่ผมติดตามหรือว่าผูกติดไว้แล้วตั้งแต่ต้นนะครับ เมื่อกรอกหมายเลขคดีดำเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะปรากฏชื่อศาลแล้วก็สถานะความเกี่ยวข้องเลยนะครับ เพราะว่าคดีนี้เนี่ยผมได้ผูกติดคดีไว้แล้วนะครับ ประเภทคำร้องครั้งนี้ครับ ผมก็จะยื่นเป็นคำร้องขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์นะครับ ก็เลือกตรงนี้ขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครั้งที่นะครับ วันนี้ผมใส่เป็นครั้งที่ 3 นะครับสำหรับข้อมูลผู้ยื่นคำร้องนะครับ ก็จะกรอกรายละเอียดโดยอัตโนมัติ เพราะว่าผมได้มีข้อมูลอยู่ในระบบของ Cios แล้วนั่นเองนะครับ ครับส่วนที่อยู่ ปัจจุบันนะครับ ของผู้ยื่นคำร้องเราก็จะต้องใส่ที่เดียวกันกับหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ที่อยู่เดียวกันกับ บัตรประชาชนนะครับเราก็คลิกตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ ที่อยู่ปัจจุบันหรือที่อยู่ของสำนักงานลงไปได้นะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ที่อยู่ของสำนักงานนะครับ ครับเมื่อกรอกรายละเอียดของที่อยู่ของสำนักงานเรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกที่ถัดไปด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นส่วนของที่ระบุว่ารายละเอียดคำร้องนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้นะฮะ ก็คือรายละเอียดคำร้องขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์นะครับ คดีนี้ศาลชั้นต้น พิพากษาเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับเราก็กรอกรายละเอียดตรงนี้นะครับ คือวันที่ใส่วันที่เดือนปีที่ศาลพิพากษานะครับ ครับ ซึ่งจะครบกำหนด ระยะเวลายื่นอุทธรณ์ในวันที่เท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยผมขยายเวลายื่นอุทธรณ์มาแล้ว2ครั้งนะครับครบกำหนดวันที่17มกราคมผมก็ระบุตรงนี้ลงไปนะครับ ครับ เหตุหรือข้ออ้างที่ต้องยื่นคำร้องนะครับในข้อ2นี้นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ก่อนดูครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรให้เราเลือกนะครับ อันนี้ก็คือ ในฐานะของ โจทก์ร่วมนะครับ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้อาจจะเป็นในกรณีที่มี จำเลยที่1 2 3 4 5หรือโจทก์ร่วมที่1ที่2ที่3ก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับ แต่อันนี้โจทก์ร่วมมีคนเดียวก็เลือกแค่โจทก์ร่วมนะครับ จากนั้นมีความประสงค์ อุทธรณ์คำพิพากษาแต่มีเหตุจำเป็นกล่าวคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอา ข้อความของคำร้องขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ครั้งที่ 3 ที่เราทำไว้นะครับ เป็น Word แล้วก็ Copy ข้อความนั้นนะครับ มาวางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ Copy ข้อความเอกสารที่เป็น Word มาวางนะครับ คือโชคดีที่ผมได้จัดเตรียมคำร้องเป็น Word แล้วก็เป็น PDF เตรียมไว้แล้ว เพราะว่ายังไม่เคยเข้าใช้ระบบนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปก๊อปข้อความคำร้องขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ครั้งที่ 3 มาแนบตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ เมื่อนำข้อความของคำร้องขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ครั้งที่ 3 มาตัดย่อนะครับ แล้วก็นำมาใส่ในกล่องข้อความตรงนี้นะครับ ประเด็นมีอยู่นิดนึงนะครับว่ากล่องข้อความนี้เนี่ยเราสามารถใส่ได้ไม่เกิน 400 ตัวอักษรเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นก็คงต้องย่อ เอาเนื้อหาที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญในการ ที่จะให้ศาลอนุญาตให้ขยายเวลายื่นอุทธรณ์มาใส่ตรงนี้นะครับ เอาแค่สั้นๆนะครับ จากนั้นก็เราต้องการนี่ข้อ 3 ก็จะบอกว่าด้วยเหตุดังกล่าวจึงขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ออกไปอีกกี่วันตรงนี้นะครับ ก็ให้เลือกนะครับ ก็คือขอ 30 วันนะครับ ซึ่งเมื่อเราระบุ 30 วันนะครับ ระบบก็จะกำหนดให้เลยนะครับ ว่าจะต้องยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการสะดวกนะครับ คือไม่ต้องกลัวว่านับวันผิดพลาด เพราะระบบจะทำการคำนวณให้เสร็จนะครับ เมื่อกรอกรายละเอียดตามแบบฟอร์มครบถ้วนแล้วนะครับ ก็เลือกที่ถัดไปนะครับ ระบบก็จะมาสู่หน้าจอของยืนยันการยื่นคำร้องนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ ก็จะปรากฏตัวอย่างคำร้องให้เราเห็นนะครับ ครับ เป็นคดีดำคดีแดงนะครับ เป็นข้อความอัตโนมัติที่ระบบจัดทำไว้เลยนะครับ ไม่ต้องมาพิมพ์คำร้องจัดทำเป็น PDF แล้วก็ลงลายมือชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราเห็นว่าถูกต้องนะครับ ครับจะเห็นได้ว่าคำร้องนี้นะครับ จะปรากฏรายละเอียดของเราที่เราลงทะเบียนไว้ กับระบบ Cios เลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับ จากนั้นในส่วนของข้อความของคำร้องนะครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดตามที่เราระบุไว้นะครับ คือศาลชั้นต้นพิพากษาวันที่ 17 ตุลา 67 นะครับ แล้วก็ครบระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์ ถึงวันที่ 17 มกราคม 68 นะครับ แล้วก็ผมก็ระบุว่าเนื่องจากว่าผมมีความจำเป็นในการที่จะ ต้องเรียบเรียงอุทธรณ์ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ จึงขอขยายเวลาออกไปอีก 30 วันนะครับ แล้วก็คำร้องก็จะทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ จากนั้นเมื่อเราตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องนะครับ เราก็สามารถคลิกที่ยื่นคำร้องนะครับ ครับเมื่อคลิกยื่นคำร้องนะครับ ระบบจะสอบถามการยืนยันการยื่นคำร้องอีกครั้งหนึ่ง ครับ กรุณาตรวจสอบความถูกต้องของคำร้องหากกรอกข้อมูลผิดพลาดต้องไปดำเนินการแก้ไขที่ศาลด้วยตนเองไม่สามารถดำเนินการผ่านระบบนี้ได้ครับตรงนี้สำคัญนะครับคือเราต้องตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าถ้าพลาดไปแล้วเราจะต้องไปยื่นใหม่ด้วยตนเองเป็นกระดาษนะครับไม่สามารถยื่นผ่านระบบ Cios ได้นะครับ ก็ผมมั่นใจแล้วก็เลือกที่ยืนยันการยื่นคำร้องนะครับ ครับระบบก็จะแจ้งว่ายืนยันการยื่นคำร้องเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ก็เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จการยื่นคำร้อง ของคดีอาญานะครับในการยื่นคำร้องขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ไปที่ศาลอาญาผ่านระบบ Cios นะครับ หลังจากนี้ผมก็จะรอคำสั่งศาลก่อนนะครับ หาก ศาลมีคำสั่งอย่างไรนะครับ ก็ผมก็จะมาทำคลิปต่อจากคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้จบแล้วก็จะนำไปเผยแพร่ให้ทุกท่านได้ทราบต่อไปนะครับ ทั้งนี้ก็ขอจบการยื่นคำร้องขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ ของคดีอาญานะครับผ่านระบบ Cios ไปยังศาลอาญาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคำสั่งศาลเป็นอย่างไรแล้วนะครับ ผมจะทำคลิปต่อให้จบนะครับ เพื่อให้ท่านได้ รับทราบต่อไปขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับหลังจากที่ศาลมีคำสั่งแล้ว
หลังจากที่ได้ยื่นคำร้องขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ครั้งที่ 3 ไปที่ศาลอาญาแล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเข้ามาตรวจดูคำสั่งศาลนะครับ ว่าศาลมีคำสั่งอนุญาตหรือไม่อย่างไรนะครับ ในการตรวจคำสั่งศาลนี้นะครับ เราจะต้องไปตรวจที่แถบยื่นขอผูกคดีนะครับ เราไม่สามารถมาตรวจสอบจาก ผลการยื่นคำร้องในคดีอาญาตามที่เรายื่นไว้แล้วได้นะครับ ผมจะลองคลิกที่ ยื่นคำร้องคดีอาญาที่เรายื่นคำร้องขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ครั้งที่ 3 ไว้นะครับ เมื่อคลิกลงไปนะครับ เลื่อนลงมาก็จะปรากฏ รายละเอียดเกี่ยวกับคำร้องที่เรายื่นไว้นะครับ เห็นไหมครับ มีสถานะเดิมคือเจ้าหน้าที่รับคำร้องแต่จะไม่มีรายละเอียดของผลคำสั่งนะครับ ตรงนี้นะครับจะไม่มีรายละเอียด ซึ่งเราจะต้องไปตรวจสอบรายละเอียดจาก แท็บยื่นขอผูกคดีนะครับ ดังนั้นผมก็จะเลือกที่แท็บยื่นขอผูกคดีตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกลงไปนะครับ เราก็จะปรากฏหน้าจอรายการคดีที่ติดตามนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ หาคดีที่เรายื่นคำร้องขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ครั้งที่ 3 ไว้ครับ ก็คือ เป็นอยู่ลำดับแรกของผมพอดีนะครับ คือคดีอาญา ศาลอาญาที่ หมายเลขตามนี้นะครับ การที่ตรวจดูคำสั่งเราก็จะเลือกที่รายละเอียดตรงมุมขวามือนี้นะครับ เมื่อคลิกที่รายละเอียดนะครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดของคดีนี้ขึ้นมานะครับ โดยขณะเลือกครั้งแรกนะครับ ระบบก็จะซ่อนรายละเอียดไว้นะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับ เราสามารถเลือกดูรายละเอียดได้เพียง 3 อย่าง สำหรับคดีนี้นะครับ ก็คือคำฟ้อง ปฏิทินนัดพิจารณา และก็คำสั่งศาลนะครับ สำหรับคำฟ้องก็จะมีรายละเอียดว่าฟ้องเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ ใครเป็นโจทก์ใครเป็นจำเลยนะครับ เราก็สามารถปิดหน้าจอนี้ไปนะครับ ปฏิทินนัดความก็คือจะระบุรายละเอียดเกี่ยวกับวันนัดต่างๆนะครับ เราก็สามารถลองคลิกดูได้นะครับ การระบุรายละเอียดนะครับ ก็จะ ไล่ลำดับวันนัดก่อน คือนัดครั้งแรกนะครับ ก็จะอยู่ล่างสุดนะครับ แล้วก็นัดล่าสุดก็จะอยู่บนสุดนะครับ ซึ่งเป็นการนัดสืบพยานโจทก์ ครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ ครั้งนี้เราจะตรวจคำสั่งศาลขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ครั้งที่ 3 เราก็เลือกที่คำสั่งศาลตรงนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ ก็จะปรากฏในลำดับแรกเลยนะครับ ว่าวันที่ยื่นก็คือวันที่ 14 มกราคม 2025 หรือ 2568 นะครับชนิดของคำคู่ความก็คือคำร้องขอขยายอุทธรณ์ครั้งที่ 3 Cios นี่ครับที่ผมยื่นไว้นะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งศาลก็คือท่านผู้พิพากษาอนุญาตให้ยื่นอุทธรณ์ของโจทก์ร่วมถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ ก็คือเท่ากับว่าศาลมีคำสั่งอนุญาตแล้วนะครับ นี่ครับนี่คือลักษณะหรือวิธีการในการตรวจสอบคำสั่งศาล ในคดีอาญาหลังจากที่เรายื่นคำร้องคดีอาญาเข้าสู่ระบบ Cios นะครับ เมื่อเราทราบวันนั้นเรียบร้อยเราก็บันทึกไว้แล้วก็ทำการเรียบเรียงอุทธรณ์ให้เสร็จภายในกำหนดเวลานะครับ หากขยายต่อไปเป็นครั้งที่ 4 ก็โอกาสเสี่ยงที่ศาลจะไม่อนุญาตสูงมากนะครับ ก็ เราก็ต้องเร่งทำอุทธรณ์ให้เรียบร้อยนะครับครับนี่ก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบคำสั่งศาล ผ่านระบบ Cios หลังจากที่เรายื่นคำร้องในคดีอาญาเข้าไปสู่ระบบ Cios นะครับ ครับจากนั้นเราก็สามารถปิดหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ ออกจากระบบหรือกลับสู่หน้าหลักได้เลยนะครับครับตอนนี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการ ยื่นคำร้องในคดีอาญาเพื่อขอขยายเวลายื่นอุทธรณ์ครั้งที่3นะครับรวมทั้ง การตรวจสอบคำสั่งศาลว่าศาลมีคำสั่งอนุญาตหรือไม่ และก็มีคำสั่งอนุญาตถึงวันที่เท่าไหร่ครับ ครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปจนจบแล้วคงได้รับประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ